นักปฏิบัติธรรมหลายคนนะเมื่อได้ทำไปสักระยะหนึ่ง ก็มีคำถามว่าทำยังไงนะจึงจะได้ผลเร็ว ทำยังไงถึงจะหมดทุกข์ไวๆ อันนี้เป็นคำถามที่อยู่ในใจของหลายคน ไอ้ความอยากจะได้อะไรไวๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มันฝังอยู่ในจิตใจผู้คนนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีต่างๆนี่มันก็ทำให้คนเนี่ยเชิดชูบูชาความเร็ว โทรศัพท์นะคอมพิวเตอร์นี่มันต้องเร็วนะถึงจะขายดี ถ้าช้าเนี่ยนะแค่สิบห้าวินาทีบางทีก็รู้สึกหงุดหงิดแล้ว ทำอะไรก็ตามนี่มันต้องเร็วๆนี่มันเป็นค่านิยมนะที่แพร่หลายมากแล้วมันก็ฝังอยู่ในจิตใจของผู้คนแม้กระทั่งเวลามาภาวนา ก็ยังอดไม่ได้นะว่า ทำยังไงเนี่ยมันถึงจะให้ผลเร็ว มีทางลัดไหม มีสติไวๆหายโกรธเร็วๆ พ้นทุกข์เร็วๆเนี่ย แม้กระทั่งมาเจริญสติก็ยังหาทางลัดทั้งที่การเจริญสตินี่มันก็เป็นทางลัดอยู่แล้ว ทางสายตรง ที่จริงเนี่ยถ้าหากว่าอยากจะได้ผลไวๆนะ อย่างแรกที่ต้องทำเลยก็คือ วางความอยากให้เกิดผลไวๆซะ วางความอยากนั้นลง อันนี้มันเป็นเงื่อนไขประการแรกเลยนะ สำหรับคนที่เมื่อภาวนาแล้วเนี่ยอยากจะให้เกิดผลไวๆเกิดผลเร็วๆเนี่ยอย่างแรกที่ต้องทำคือต้องวางความอยากนั้นลง เพราะว่าถ้าอยากเห็นผลไวๆเนี่ย มันก็ยิ่งเกิดผลเนิ่นช้า มันไม่ต่างจากเวลาเราเดินทางเนี่ยถ้าเราอยากถึงที่หมายไวๆเนี่ย มันจะถึงช้า มันช้าทั้งในแง่ของความรู้สึก และช้าในแง่ของความเป็นจริงด้วย เราสังเกตดูนะถ้าเราอยากถึงที่หมายไวๆเนี่ยเราจะรู้สึกเลยนะว่า แต่ละนาทีแต่ละชั่วโมงนี่มันผ่านไปอย่างเชื่องช้ามากกว่าจะถึงที่หมาย ยิ่งอยากจะถึงไวๆเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึงบ่นนึกบ่นในใจเนี่ยมันก็ยิ่งรู้สึกว่าถึงช้า และบางทีมันถึงช้าจริงๆด้วยนะ ขับรถเนี่ยพอเราอยากถึงไวๆเราก็จะเร่งความเร็ว พอเร่งความเร็วเข้านะมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง ก็กลายเป็นว่ายิ่งอยากถึงไวกลับถึงช้า ไม่ใช่เฉพาะขับรถนะเวลาเดินก็เหมือนกันนะธรรมยาตราเนี่ย หลายคนที่เดินธรรมยาตราจะสังเกตรู้สึกได้นะยิ่งย้ายถึงที่หมายไวๆมันกลับรู้สึกถึงช้า และบางทีก็ไม่ใช่แค่รู้สึกนะแต่มันถึงช้าจริงๆนะเพราะว่าอยากจะรีบก้าวไวๆก้าวไวๆโดยที่ไม่ยอมพัก เท้ามันก็เลยหรือขาก็เลยแย่เลย มันเป็นอย่างนี้นะยิ่งอยากให้ถึงไวๆ ก็กลับถึงช้า ยิ่งอยากได้ก็ยิ่งไม่ได้ แต่ทางตรงข้ามนะยิ่งละกลับยิ่งได้นะ ยิ่งให้ความสุข กลับได้รับความสุข เวลาอยากจะได้ความสุขเนี่ยนะ ถ้าเราอยากได้ความสุขเนี่ย ทำเท่าไหร่เนี่ยความสุขมันก็ยิ่งเหินห่าง ยิ่งไม่ได้ แต่พอยิ่งให้ความสุขแก่ผู้อื่นนะ เรากลับมีความสุขมากขึ้น อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยผู้ให้ความสุข ย่อมได้รับความสุข เวลาภาวนาเนี่ยยิ่งอยากสงบเนี่ยยิ่งไม่สงบนะ ยิ่งอยากสงบเนี่ยจิตมันก็ยิ่งฟุ้งเข้าไปใหญ่หรือว่าจิตมันก็ยิ่งเครียด พอพออยากสงบมันก็ไปจ้องไปเพ่งไปบังคับจิต จิตมันก็ยิ่งพยศยิ่งปั่นป่วนเข้าไปใหญ่ นะหลายคนจะพบได้เลยนะ ยิ่งอยากสงบมันยิ่งไม่สงบ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เวลาภาวนาเนี่ย ไม่ว่าภาวนาหวังอะไรก็ตามนะ หวังให้รู้สึกตัวไวมีสติเร็วๆหรือว่าสงบเร็วๆเนี่ยนะ ต้องวางความอยากลง นะ วางความอยากลง อย่าไปรอชะเง้อหาผล คือความสงบซึ่งอยู่ข้างหน้าแต่ให้มาอยู่กับปัจจุบัน แล้วคราวนี้พอวางความ อยากลงแล้วนะ ต้องมาเพิ่มตัวหนึ่งนะคือตัววิริยะความเพียร แล้วความเพียรเนี่ยเป็นตัวสำคัญมากเลย เพียรมากมันก็บรรลุถึงจุดหมายได้เร็ว ถ้าเพียรน้อยนะก็บรรลุถึงจุดหมายได้ช้า อันนี้มันธรรมดามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ต้องการทางลัดนะ หรือต้องการเห็นผลไวๆเนี่ยมันไม่มีทางอื่นนะนอกจาก ขยันทำความเพียร แต่ทำความเพียรโดยที่ไม่หมกมุ่นอยู่กับความอยากนะ ไม่ใช่เพียรไปก็อยากไปเพียรไปก็อยากไป วางความอยากลงและเอาใจมาอยู่กับความเพียร วางความอยากลงและเอาใจมาอยู่กับความเพียร สำคัญที่สุดเลยมันไม่มีทางอื่นนะนอกจากความขยันหมั่นเพียร ลองนึกถึงตอนที่เราเป็นเด็กอนุบาลเนี่ย จะเขียนกอไก่ขอไข่ เอ บี ซี เนี่ยมันไม่เป็นตัวเลย ทำไมถึงจะเขียนเป็นตัวนะก็ต้องเขียนเยอะๆเขียนบ่อยๆ เขียนบ่อยๆ เขียนเป็นร้อยเป็นพันครั้งถึงจะเริ่มเป็นตัว แล้วพอเราเพียรพยายามเขียนไปเรื่อยๆมันจะเริ่มสวยแล้ว มันไม่มีทางลัดนะที่จะเขียนให้เป็นตัวได้ นอกจากทำความเพียร จริงอยู่นะเวลาเราไปเรียนหนังสือเนี่ยมันมีการเรียนลัดนะ เรียนลัดเนี่ยมันก็มีจริงนะ มันช่วยทำให้เรามีความรู้ได้เร็วมันก็เป็นทางลัดหนึ่ง แต่ว่า ทางลัดเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเรียนลัดหรือปฏิบัติลัดเนี่ย มันก็ช่วยได้บ้าง ที่เหลือเนี่ยคือความขยัน แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะอย่างไอน์สไตน์เนี่ยก็ยังบอกเลยว่า อัจฉริยะเนี่ยมีผล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือความเพียร ซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จ บางทีเราคิดว่าความเป็นอัจฉริยะนี่จะเป็นทางลัดไปสู่ความสำเร็จที่จริงไม่ใช่นะความเพียรมากกว่า มีต้นทุนดีแค่ไหนแต่ถ้าไม่มีความเพียรนะก็ไม่มีทางสำเร็จนะ และประการสุดท้ายนะสิ่งที่จะช่วยทำให้เกิดผลได้ไวๆนะ ก็คือการจับหลักได้ ทำเนี่ยมันต้องจับหลักให้ได้ไม่ว่าจะเรียนหนังสือหรือปฏิบัติเนี่ย จับหลักให้ได้ อย่างเช่นการปฏิบัติแบบหลวงพ่อเทียนซึ่งก็เป็นทางลัดนะเป็นวิธีลัดนะ หลักของการปฏิบัติคืออะไรนะ ที่ท่านสอนอาตมาคือว่าทำเล่นๆทำเล่นๆทำเล่นๆคือการทำโดยที่ไม่อยากนะ เพราะอยากเมื่อไหร่นี่มันจะไม่เล่นแล้วมันจะเอาจริงเอาจังมันจะกลายเป็นหน้าดำคร่ำเคร่ง ทำเล่นๆแต่ทำจริงๆหรือทำเล่นๆแต่ทำเรื่อยๆทำไม่หยุด แล้วก็อย่าไปควบคุมความคิดนะ มันจะคิดมากก็ช่างมัน ท่านบอกเลยนะว่า ยิ่งคิดนี่ยิ่งรู้นะ ยิ่งรู้นี่คือรู้ทันความคิด อย่าไปรังเกียจความคิดฟุ้งซ่านนะ เป็นเพราะเราไปรังเกียจมัน ที่เรารังเกียจเพราะเราอยากจะให้จิตมันสงบ เราก็เลยไปกดข่มความคิด มันก็เลยทำให้เนิ่นช้า เพราะว่ายิ่งกดข่มเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งเครียดนะ บางคนต้องเลิกทำเลยนะเพราะว่าร่างกายนี่มันไม่ไหวปวดหัวแน่นหน้าอกบางทีมือค้าง บางคนมือสั่นนะ ทำงานอะไรก็ไม่ได้เลยมือสั่นเนี่ยเพราะว่าเกร็งมาก เพราะว่าตั้งใจทำมาก ที่ตั้งใจมากเพราะอยากได้อยากเห็นผลไวๆอันนี้มันเพราะไม่ไม่ทำเล่นๆแล้วก็พยายามไปบังคับควบคุมจิต โดยเพราะ ควบคุมความคิดเนี่ย จับหลักได้คือว่าความคิดมันจะเกิดขึ้นก็ช่างมัน เพียงแต่เห็นนะเพียงแต่เห็นมันก็พอแล้วไม่ค่อยไปเป็น หรือว่ารู้ซื่อๆเนี่ยนะ รู้ซื่อๆความคิดเกิดขึ้นก็รู้นะรู้เฉยๆโดยที่ไม่ไหลตามมันแล้วก็ไม่ไปกดข่มมัน นี่ถ้าจับหลักได้เนี่ยผลมันก็จะเกิดขึ้นได้ไวนะ มันไม่มีทางลัดนอกไปจากนี้แล้ว งั้นการอยากจะได้ผลไวๆนะที่ต้องทำเลยก็คือ ปล่อยวางความอยากให้เกิดผลไวๆเห็นผลเร็วๆก็ดี ความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่องก็ดี รวมทั้งการจับหลักได้ ที่มันจะช่วยทำให้เกิดผลได้เร็ว